ครับขอต้อนรับเข้าช่องส.สกุลศรี Channel ครับผมมื้อนี้กะ วันที่ 2 เดือนมกราคม 2567 ครับผม นี่ครับ 103 ออกงานไปแล้วครับเที่ยวหนึ่ง บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ พี่ชายเอาไปแล้วครับเที่ยวหนึ่ง อ้อยพันเหลือครับ นี่ครับ เปิดท้ายแล้วครับ ดักรายทีม นี่ครับ พวกซื้อมื้อเช้าก็ซื้อพวงมาลัยมาไหว้แล้วครับ นี่ เดี๋ยวว่าสิอัดจารบีไว้รอพี่ชายอยู่ครับ นี่ครับ L5018 ก็อยู่นี่ครับ นี่ เอาดอกไม้มาไหว้แล้วครับ ไหว้แม่ย่านางครับ 103 ก็ไหว้คือกันครับผม นี่ น่าจะลุยงานประมาณวันที่ 4 ที่ 5 ครับ ไหว้แม่ย่านางแล้วครับ เอาง่ายๆครับ ไหว้เทีย ทีละคันไปครับ ก็เฮ็ดจั่งซี้ทุกปีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ นี่ครับ นี่ครับ ท่อเฮ็ดมาจากสุรินทร์ครับ นี่ครับ นี่ เดินมาไว้จั่งซี้ครับ เป็นท่อพัก เป็นท่อหะครับ แต่บ่ดังครับ พี่ชายได้ต่อออกมาแล้วก็ซื้อ มี FC สอบถามมานะว่า ตีคอหอนแบบใด คือมันมีคอที่เขาตีแบบท่อเทอร์โบต่างหากครับ เข้าไปเบิ่งในเพจได้เลยครับ ประมาณละ 600 ครับ อันนี้ก็เป็นคอหอนครับ ซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้วก็มาต่อท่อเอาครับ เนี่ยครับ 103 ครับผม เตรียมออกงานครับ ท่านใดเคยมียางกันน้ำฝนขอบกระจกครับ 103 มันยางขาดครับ ซื้อมาแล้ว ต้องเฮ็ดใส่แบบใดครับ แนะนำเลยครับนี่ สั่งเอาทางใดครับนี่ครับ เวลาหน้าฝนน้ำเข้าครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ยางมันขาด ปกติมันสิยาวมากเลยครับ ท่านใดเคยสั่งแนะนำเลยครับ ร้านหยังครับ หรือว่าในเพจครับผม นำร้านขายอะไหล่มีบ่ครับผม แนะนำเข้ามาครับ นี่ครับ สติกเกอร์ที่ลงวันว่างๆครับ ตัดสติกเกอร์เองครับผม กับประมาณนี้ครับผม ตัดเล่นๆครับ งามคือกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีหยังหลายครับผมก็ บอกให้พี่น้องฟังเนาะครับผม ถ้าเผื่อมีท่านใดสนใจแบบ103จาก ให้ท่อดังครับท่อหอนครับ อันนี้หอนน้อยๆครับผม เพราะว่าอันนี้ท่อ ถ้าอยากให้มันหอนคือยังดังกระหึ่มต้องถอดท่อพักออกครับ แต่อันนี้บ่ถอดครับมันสิดังแฮงโพด สั่งได้ครับข้อท่อครับผมในเพจแล้วครับ ผมเข้าไปเบิ่งในเพจรถบรรทุกมีอยู่ครับ ข้อสำเร็จรูปแล้วเขาก็มาต่อท่อครับผม สำหรับคลิปนี้เขามีอย่างไรครับผม ฝากติดตามช่องส.สกุลศรี Channel ไว้ในใจคือเราครับ ครับ เรื่องถ่ายกับ กิจซีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับผมว่าสิอัดจระบีบ่รู้ว่าสิอัดเขาบ่ครับ ว่าสิลงงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากติดตามช่องส.สกุลศรี Channel อยู่กับ103ครับ เจ้าแอล5018ครับ ผ้าแดงมัดหัวเลยครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ